ในบท หนึ่งศูนย์สามจุดแปด จะพูดถึงเรื่องการแก้ไขไฟล์ด้วยการใช้คำสั่ง vi vi เป็น Editor ซึ่งมีอยู่ใน Linux มานานมากนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มีคนใช้งานเยอะนะครับ เนื่องจากว่า vi เป็น Editor ที่มีประสิทธิภาพ ใน Linux ทุกอย่างที่อยู่ในระบบนะครับ เราจะเห็นว่าล้วนแล้วแต่เป็นไฟล์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ config หรือ script หรือการดู log หรือว่าดูเรื่องของการดูค่าต่างๆเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวไฟล์ที่เป็น text file ดังนั้น editor ที่ใช้งานอยู่เมื่อเราติดตั้ง Linux ทุก distro ก็จะมี editor ที่ชื่อ vi แต่ในปัจจุบันนะครับ การใช้งาน vi ก็ง่ายขึ้นมากนะครับ เนื่องจากว่า vi มี vi version ที่เป็น extend สามารถที่จะใช้เมาส์ในการควบคุม สามารถใช้เมาส์ในการ copy paste ได้ ก็ทำให้การใช้งาน vi ก็ใกล้เคียงกับ editor ปกตินะครับ คราวนี้มาดูทันทีที่ user เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาจะเข้าไปอยู่ในส่วนของ command mode โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง โหมดส่วนใหญ่นะครับ ก็คือ edit mode และ command mode เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เราจะเปิดเข้ามาในส่วนของ command mode ในโหมดนี้เนี่ยนะครับ เราต้องเรียนรู้ในการควบคุม cursor cursor ในการควบคุมก็จะมีอักษรอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวคือ H สำหรับไปทางซ้าย J สำหรับเลื่อนลงข้างล่าง K สำหรับขึ้นข้างบน L สำหรับไปทางขวามือ ให้ผู้เรียนนำนิ้วของท่านนะครับ วางตรงตำแหน่งปกติของพิมพ์ดีดนะครับ ปกติของพิมพ์ดีดก็คือ นิ้วชี้จะวางอยู่ที่ J ถูกไหมครับ มือขวานะครับ นิ้วชี้อยู่ที่ J K ก็จะเป็นนิ้วกลาง L ก็จะเป็นนิ้วนาง ดังนั้นการควบคุมเราจะเห็นว่าการควบคุมเคอร์เซอร์นั้นเนี่ยมือจะไม่เคลื่อนที่นะครับ ใช้ H J K แล้วก็ L คืออักษร สี่ ตัวที่เรียงอยู่นะครับ ในโหมดนี้นะครับ เราไม่สามารถพิมพ์ edit หรือแก้ไขได้นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยมี สอง อย่างเท่านั้นที่เราควรจะต้องรู้คือการเปลี่ยนโหมดยกตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก command mode เป็น edit mode ผมต้องกดตัว I นะครับ กดตัว I เพื่อเข้าสู่ edit mode หรือกดตัว V เพื่อเข้าสู่ visual mode นะครับ หรือกด colon นะครับ เพื่อกลับมาในโหมด command line โหมด command เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า last line command ก็คือว่าเมื่อเรากดตัว colon สิ่งที่เราเห็นคือบรรทัดด้านล่างสุดของตัว editor จะเป็นตัวบ่งบอกสถานะ เช่น กด I เข้าสู่ insert mode บรรทัดสุดท้ายจะเขียนว่า insert กด V เข้าสู่ visual mode บรรทัดสุดท้ายจะเขียน visual mode กด colon สุดท้ายจะเป็นการสั่งคำสั่ง ต่อมาคือการกลับมาของโหมดเพื่อกลับเข้าสู่โหมด Command เช่นกด I เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราต้องการกลับสู่ Command Mode ให้กด Escape นะครับ กด V กลับไปกลับมาระหว่างตัว Command กับ Visual Mode นะครับ ส่วน colon นะครับ เมื่อเราต้องการกลับก็ให้กด Enter ก็คือ Enter คำสั่งนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเรามาดูการศึกษาการใช้งาน vi อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ ขอให้ผู้เรียนเปิดคำสั่งนี้ เป็น tutorial นะครับ วิธีการใช้งานคำสั่งซึ่งจะช่วยให้เราสามารถที่จะเรียนรู้คำสั่งได้เร็วขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นบทเรียน บทเรียนแรกนะครับก็คือการใช้ cursor ในการควบคุมนะครับ ใช้ cursor ในการควบคุมในบทนี้ให้เราพิมพ์คำว่า H J K แล้วก็ L แล้วก็ให้สังเกตการเคลื่อนไหวของ cursor นะครับ ลองทดลองดูนะครับ ผู้เรียนสามารถหยุดบทเรียนตอนนี้นะครับ แล้วก็ไปฝึกฝนเครื่องตัวเองนะครับ ต่อมา หนึ่งจุดสอง พูดถึงการออกจาก vi ก็ต้องใช้เครื่องหมาย Q ตกใจนะครับ มีใส่โคลอนก่อนนะครับ เครื่อง Q แล้วก็ตกใจ ต่อมา หนึ่งจุดสาม พูดถึงการ edit เอ่อ edit text นะครับ ในหมวดของการ deletion นะครับ เขาบอกว่าให้เรา move cursor ไปยังบรรทัดที่มีเครื่องหมายขีดขีดขีดแล้วก็มากกว่านะครับ อ่า ก็คือบรรทัดนี้ เขาให้เราลบ ให้เรากด X นะครับ เพื่อลบเพื่อแก้ไขประโยคให้ถูกต้อง เราเลื่อน cursor มาที่ตัว C ตัวแรกนะครับ กด X เพื่อลบ D ตัวสุดท้าย กด X นะครับ แล้วก็นี่คือการลบหนึ่งอักขระนะครับ ใช้ X แทน ต่อมาก็เป็นการ text edit เหมือนกันแต่ insert การ insert นะครับ ให้เรามาที่บรรทัดนี้นะฮะ เรา insert กด insert ข้างล่างก็จะเปลี่ยนเป็น insert นะครับ กด I insert ข้างหน้า cursor ก็เป็น missing อย่างนี้ นี่คือกด I I จะ insert ด้านหน้า แต่ถ้าเกิดกด A นะครับ จะเป็นการ insert ด้านหลัง ผมตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมาที่ H ผมกด A ผมก็จะสามารถที่จะเพิ่มได้เลย I อยู่ข้างหน้า A append อยู่ข้างหลัง ต้องการ save ก็ colon ดับเบิลยู คิว นะครับ ก็ตกใจ ตกใจ หรือไม่ตกใจก็ได้นะครับ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้ อันนี้ชัวร์นะครับ ตัวตกใจเนี่ยครับเป็นตัว force นะครับบางทีเราเปิดไว้หลาย buffer แล้วเราต้องการ save ที่ถ้าเราออกเลยบางทีมีอาจจะมีบาง buffer ที่เรายังไม่ได้ save นะครับตกใจก็เป็นการบอกว่าให้ save ทุก buffer ไปเลยนะครับก็ปลอดภัยดีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการใช้การลบคำสั่งในการลบ ก็มี dw นะครับ delete word delete word จริงๆเราต้องเอา cursor มาไว้ที่ข้างหน้า แล้วกด dw เช่นนะครับ ผมจะลบคำว่า there ผมก็กด dw อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดผมมาวางไว้ที่ตัว h d dw เห็นไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ มันจะนับตั้งแต่ cursor จนถึงท้ายคำ เพราะคำนี้ต้องวาง cursor ไว้ที่อักขระตัวแรกของประโยคถึงจะลบได้ทั้งคำ ต่อมา delete command นะครับ ถ้าผมจะลบทั้งบรรทัดทำยังไง ผมก็ d เหมือนกันแปลว่า delete เครื่องหมายดอลลาร์ก็ delete จนถึงท้ายบรรทัดนะครับ คราวนี้การกระโดดข้ามบ้างนะ กระโดดคือการ move ก็จะมีการ move อยู่ W คือกระโดดไปที่คำนะครับ next word นะครับ next word ส่วน e ก็จะไปท้ายคำนะครับ end of current word dollar sign ก็เรียนมาแล้วคือท้ายไฟล์เลย คราวนี้มาดูทดสอบนะครับ สอง ดับเบิลยู แต่ผมจะกระโดดไป สองคำ สอง ดับเบิลยู มาที่ just เห็นไหมฮะ กระโดดมา สองคำ แต่ถ้าเกิดกด e เฉยๆ จะไปท้ายคำ เห็นไหมฮะ e เฉยๆ ท้ายคำ word ก็คือคำถัดไป คำถัดไปเรื่อยๆ อยากกระโดด สองคำก็ สอง word e ก็ท้ายคำ ผมจะกระโดดไปท้ายคำของคำที่ สาม ก็ สาม e อย่างนี้ ก็ง่ายๆนะครับ จำ keyword ไว้คือ W E ตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนนะครับ ต่อไปนะครับ พูดถึงการ delete ล่ะครับ delete ก็ d d แปลว่า delete สอง word ถ้าผมสั่ง สอง word เฉยๆนะ สอง word คือคำว่า f g h i อีกทีนะครับ อยู่ที่ D นะครับ สอง word คือคำนี้ ถ้าผมต้องการใส่ D อ่าเอาใหม่ครับ <coughs> D สอง word ก็ลบสองคำนะครับ นี่คือลบสองคำอย่าสับสนนะครับ ลบสองคำผมต้องการลบ this กับ abc ก็สองอ่าเอาใหม่ลบสองคำ this กับ abc ผมก็มาที่ตัวแรกของตัวอักษรกด D เพราะต้องการ delete สอง เพราะต้องการ สอง W คือ สองคำครับแบบนี้ เป็นความที่ต้องเชื่อมกับความเข้าใจนะครับ มันก็จะไม่ไม่ยาก ก็ขอให้ผู้เรียนฝึกทักษะตรงนี้นะครับ สิ่งส่วนต่อมาที่ผมจะ demo นะครับ ก็คือการที่เราจะ demo การใช้งาน เดี๋ยวผมไปเอาไฟล์ ls ลบ l var log มาก่อน log อะไรดี log message var log โอเค นี่คือไฟล์ผม output ที่ได้คำนี้นะครับ ได้จากตรงนี้มาเนี่ย ไปใส่ในไฟล์ชื่อ test dot text ไว้ เมื่อผมเปิดด้วย vi test dot text ผมก็จะเห็นไฟล์นี้นะครับ นี่คือไฟล์ที่ผม cat ออกมา ผม list ออกมาแล้วมาใส่อยู่ที่ไฟล์เป็น text เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ เราจะเข้าสู่โหมด command โหมด command ก็คือเราสามารถสั่งคำสั่งได้ เช่นผมต้องการที่จะลบประโยคนี้นะครับ ผมก็ dd สองครั้งนะครับ delete บรรทัด ถ้าเกิดผมต้องการลบสองบรรทัดก็ สอง dd นะผมเปิดบรรทัดไว้ก่อน การเปิดบรรทัด senu นะครับ ผมต้องการลบสามบรรทัด หนึ่ง สอง สาม ผมก็เลื่อน cursor บรรทัดแรกกด สาม dd นะครับ นี่คือการลบบรรทัด ต่อมาการ Copy บรรทัด ผมต้องการ Copy สามบรรทัดนี้คำสั่งก็คือ yank นะครับ แล้วก็ paste นะครับ ก็คือ copy paste นั่นเองนะครับ แต่เขาเรียก yank y a n k นะผมต้องการ copy สามบรรทัดทำไงครับ ผมก็จะ copy เลื่อนไปที่บรรทัดที่ผมต้องการ copy แล้วกด สาม dd ด้านล่างครับ ก็จะบอก สาม บอกไว้อ๋อเมื่อกี้ สาม dd คือลบนะครับ ตัวทีครับ เอาใหม่ ผมกด สาม yy สามบรรทัดถูกแยง สามบรรทัดถูก copy ผมเอามาวาง ผมจะเอาไปเพิ่มในบรรทัดที่สี่นะครับ เอามาต่อท้าย เอาไปห่างๆนะครับนะครับ ผมเอาไว้ในบรรทัดที่ สี่ กด P นะมาแล้วนะกด P เมื่อกี้ที่บรรทัดมันแยกกัน เดิมติดกันใช่ไหมมันแยกกันผมก็กด O หนึ่งครั้ง กด Escape ไปเป็นโหมด command กด O เท่ากับ insert insert เนี่ยนะครับ มีถ้ากด I คือ insert ข้างหน้า เช่นกด I เห็นไหมกดข้างหน้า นี่คือ insert ข้างหน้า ถ้ากด A จะ insert ด้านหลัง แล้วกด O แทรกบรรทัด กด O แทรกบรรทัดนะครับ ผมทำการ copy หนึ่ง สอง สาม สี่ บรรทัดมา ก็คือ สี่ Y Y vi บอกว่า สี่ บรรทัดนะครับ มีการ copy ผมเลื่อนมา ต้องเป็น command mode นะครับ กด P คือการ copy บรรทัดที่เรา copy มา อันนี้เวลาเราทำงานในโหมดตัว command เราสามารถจะเปลี่ยนเป็น visual mode ก็ด้วยการกด V Visual Mode เราก็จะเลื่อนมา นี่คือ copy เหมือนกัน copy ก่อนนะครับ แล้วผมก็กด Y ก็จะบอกว่า สิบเอ็ด บรรทัดถูก copy หลังจากนั้น ผมก็ทำการ P นะครับ เพราะฉะนั้น Visual Mode ก็ใช้งานบ่อยมากครับ คือต้องการ Copy ที่เป็นบล็อก ที่เป็นทั้งบรรทัดนะครับ ทั้งบรรทัด ทีนี้การเข้าสู่โหมด Visual เนี่ยมีได้ สอง แบบ แบบแรกคือกด V อันที่ สอง คือกด Ctrl V Ctrl V นะ ถ้าผมกด V ก่อนนะครับ สังเกตนะฮะ กด V คือเป็น Visual แล้วผมก็เลื่อนด้วย Cursor แบบนี้ก็คือทั้งบรรทัดต้อง ถ้าผมอยู่กลางบรรทัดแล้วผมเลื่อนลงมาหนึ่งบรรทัด ก็จะไปถึงครอบคลุมถึงท้ายบรรทัดนี้ เพราะว่า V เนี่ยคือการครอบทั้งบรรทัด แต่คราวนี้ในการแก้ไขไฟล์นี้นะครับ มาดูโจทย์นะครับ ผมต้องการจะลบ จะลบคอลัมน์นี้ ทำไงฮะ ผมต้องอย่างนี้ป่ะฮะ อย่างนี้ป่ะฮะ ต้องทำทีละบรรทัดป่ะฮะ คงไม่ไหวนะครับ เพราะมันเยอะมาก วิธีการคือเรารู้ว่าเราต้องเลือกเฉพาะคอลัมน์นี้ ให้เราใช้โหมด Visual ที่เรียกว่า Visual ที่เป็นบล็อกนะครับ โดยการกด Ctrl V เอา cursor ไปวางในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ กด Ctrl V ก็จะเขียนไว้บรรทัดเป็น last line command ว่า Visual Block นะครับ แล้วก็เลื่อน cursor ลงมา แล้วก็กด D ก็คือลบทั้งบรรทัดนะครับ เอาใหม่นะครับ ผมกด Ctrl V ผมเลือกมา แล้วผมกด Y บล็อก ยี่สิบสี่ บรรทัด ถูกไหมฮะ มันก๊อปมา ยี่สิบสี่ บรรทัดที่เป็นบล็อก คราวนี้ถ้าไปวาง ถ้าไปวาง ผมเข้ามาวางไว้ที่นี่ แล้วผมกด P อ่า นี่คือการ Copy ทั้งบรรทัด จะเห็นว่ามีประโยชน์มากนะครับ ในเรื่องของการใช้ในส่วนของ Visual Mode ต่อมาเป็นการเปิดไฟล์ อย่างที่ผู้เรียนได้เห็นตอนนี้มี vi แค่หนึ่ง หนึ่งไฟล์ ถ้าผมต้องการเปิดอีกไฟล์หนึ่งนะทำยังไง ผม ls ลบ l slash home นะครับ ผมก็ไปเป็น test สอง text test สอง text ผมเปิดไฟล์ด้วย vi ไฟล์ที่หนึ่ง ถ้าเปิดไฟล์ที่สอง ผมต้องออกมาแล้วเปิดไฟล์ที่สอง หรือไม่นะครับ แล้วถ้าเกิดผมเปิดไฟล์สองแล้วผมต้องการใช้ไฟล์ที่หนึ่ง ผมต้องออกจากไฟล์ที่สองอีกครั้งหรือไม่นะครับ นี่คือคำถาม vi ฉลาดมากครับ vi ฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปิด test text ถ้าจะเปิดไฟล์ที่สองให้ใช้ตัว e edit แล้วพิมพ์ชื่อไฟล์ไปเลยครับ test สอง text enter ครับ จะเห็นว่า vi เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาในไหน ก็เปิดขึ้นมาใน buffer คือ vi จะจองพื้นที่ไว้ แล้วเราก็สามารถที่จะทำงานสองไฟล์ในเวลาเดียวกันได้ โดยการที่ใช้คำสั่ง ls เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีไฟล์สองไฟล์นะ นะสองไฟล์ ไฟล์ที่หนึ่งทำงานอยู่ที่บรรทัด ยี่สิบห้า ไฟล์ที่สองทำงานอยู่ในบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ผมจะเปิดบรรทัดก็ se เอาใหม่ se แล้วก็ nu ผมอยากรู้ว่าไฟล์นี้ชื่อไฟล์อะไร ง่ายมากครับ control อ่า colon แล้วตามด้วยไฟล์ ก็ถามเลย vi ก็จะบอกว่า อ่า นี่คือไฟล์ที่ชื่อ text สอง นะ คราวนี้ผมจะเปิดไฟล์ test ธรรมดา ผมทำยังไงฮะ วิธีการคือผมก็กด b และเลขหนึ่งก็ขึ้นมา ผมอยากรู้ว่าไฟล์นี้ไฟล์ชื่ออะไร ผมทำ ls อีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ vi ทำได้นะครับ vi ทำได้ ซึ่งไม่ใช่แค่นี้นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่นี้ ผมเปิดไฟล์ test ไว้ แล้วผมจะเปิดไฟล์ test สอง แต่ผมจะเปิดคนละแท็บ เมื่อกี้อยู่ใน buffer เราไม่เห็นอาจจะมองยาก ผมเปิดแท็บ ผมก็มีคำสั่ง vi ก็มีคำสั่งแท็บให้ tab edit แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ test สอง dot text enter สังเกตไหมครับ ตรงนี้มีแท็บขึ้นมา จะ switch tab ทำยังไง ก็ไปที่ command tab แล้วก็แท็บแท็บดูนะครับ แท็บอะไรดี แท็บ next อ่าก็จะกลับมา ก็ next ไปเรื่อยๆ ก็จะวนเป็นวงกลมนะครับ วนเป็นวงกลม หรือถ้าเราต้องการจัมไปที่แท็บแรก ก็แท็บ แล้วก็ first โทษทีแท็บ แล้วก็ first หรือแท็บ last นะนี่คือการเปิดแท็บ ที่แท็บบางครั้งก็เปิดขึ้นมาลอยๆก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไฟล์ก็ได้ เช่นแท็บ new ก็ได้มาอันหนึ่ง ผมก็จะเปิดไฟล์ var log message var log audit อืมเอา var log อะไรดีอ่าตัวนี้แล้วกันนะครับ แท็บเอาก็จริงก็มีประโยชน์ เพราะว่าเวลาเราเปิดไฟล์ หรือทำงานหลาย ๆ ไฟล์พร้อมกันเนี่ย มันจะทำให้เราใช้งานสะดวก อ่า นี่เป็น permission นะครับ ติด permission ไฟล์อะไรดีอ่า e เปิดไฟล์ที่เป็น home admin bash อ่า อย่างนี้ก็ได้ ก็ได้ประโยชน์มากในการเปิดไฟล์ จริงเปิดได้ทุกไฟล์เลยครับ เหมือนกันกับการที่เปิดผ่านตัว shell แต่ว่าความสามารถของ vi เนี่ยจะเชื่อมกับ shell ก็เลยทำให้ vi ฉลาดนะครับ เช่น ผมต้องการพิมพ์คำสั่ง ls list file นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ls นี่คือ list buffer นะ นี่คือการ list buffer แต่ถ้าเกิดผมต้องการอย่างนี้ ผมต้องการพิมพ์คำสั่ง ls แต่ผมไม่อยากออกจาก vi เช่น vi ผมเปิดเป็นอย่างนี้ไว้ ผมผมก็ไม่อยากไปเปิดใหม่ ผมก็พิมพ์คำสั่งตกใจและ ls เลย enter ก็จะออกไปทำคำสั่ง shell ให้ก่อนนะครับ พอทำคำสั่ง shell เรียบร้อยแล้ว enter ก็จะกลับมา Enter ก็จะกลับมานะครับจำได้ไหมครับ การเข้าสู่โหมด Command คือ colon จะออกจาก Command สิ้นสุดให้กด Enter เหมือนกันครับ ทีนี้ผมจะสั่งคำสั่ง date จากตรงนี้ได้ Enter เห็นไหมก็จะได้วันเดือนปีออกมา ในส่วนการใช้งานต่อมานะครับ ผมไม่เปิดเป็นแท็บนะ ผมไม่เปิดเป็นแท็บ ใน vi มีคำสั่ง split file นะครับ ผมจะ split file โดยผมจะเอาไฟล์ test สอง มาแสดงผลด้วยอยู่ในหน้าเดียวกันเลย ใช้คำสั่ง split นะครับ sp enter เราจะเลื่อนลงมาจาก หนึ่ง มา สอง ได้อย่างไร แล้วกด Ctrl W แล้วก็ลูกศร กด Ctrl W แล้วยกมือออกเลย ไม่ต้องกดค้างนะครับ Ctrl W แล้วยกมือออก แล้วก็ลูกศรขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น panel โดยปกติเราจะเปิดเป็นบนล่างนะครับ หรือเป็น horizontal แต่ vi บางทีเราต้องการเปรียบเทียบไฟล์แล้วไฟล์มันยาว ก็สามารถจะเปิดเป็น ver เป็น vertical ได้ สอง text อย่างนี้ เปิดเป็น vertical จะย้ายหน้าต่างก็ Ctrl W แล้วก็ลูกศรซ้ายขวาก็จะกลับไปกลับมาได้นะครับ นี่คือข้อดีของ vi นอกจากนั้นนะครับ vi ยังสามารถที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับ หลายคนคงเห็นเวลาเราเป็น Editor เราก็จะบอกเราชอบเปลี่ยนสีให้อ่านง่ายนะครับ ตัว vi ก็มีนะครับ vi ก็มี จริงๆก็ Command แล้วก็คำสั่ง color scheme นะครับ แล้วเว้นวรรคหนึ่งอัน แล้วก็กดแท็บเลยครับ เลือกว่าเราจะเลือกสีอะไร เช่นผมเลือกสีนี้ อ่า ไม่เห็นทำไม Dark Blue อ่า อย่างนี้ ผมก็สามารถที่จะปรับสีได้นะครับ แต่จริง vi มีความสามารถมากกว่านั้นคือเขาสามารถที่จะเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็ไฮไลท์ตามชนิดของไฟล์ได้ เช่น syntax highlight ของ Python syntax highlight ของ C syntax highlight ของเอ่อ Java นะครับ แล้วแต่เดี๋ยวนี้มีปลั๊กอินใน vi เยอะมากนะครับ เยอะมาก เพราะฉะนั้นความสามารถของ vi ทุกวันนี้ไม่แพ้ Editor ตัวที่มีราคาแพงๆนะครับ เราสามารถจะปรับแต่ง vi ให้ได้ตามที่เราต้องการ แต่ในความรู้พื้นฐานก็ขอให้ผู้เรียนศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เมื่อเรียนรู้แล้วเราสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตของการเป็น System Admin เพราะ vi มีอยู่ทุกแพลตฟอร์มนะครับ มีอยู่ทุกแพลตฟอร์ม ต่อมามาดูทดสอบนิดหนึ่งนะครับ ผม Copy นะครับ กด Y ผม Ctrl W ย้ายมาฝั่งนี้ ผมกด P นะครับ นี่คือการ Copy ไฟล์ข้ามกันระหว่างสองไฟล์ หรือผมลากใช้เมาส์นะครับ ใช้เมาส์ลากอย่างนี้ แล้วก็มาคลิก อ่าจะไม่ support เมาส์คลิกนะครับ Copy แต่ต้องกด I ก่อนนะครับ กด I insert ฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ค่อยกดเมาส์กลาง นี่ก็เป็น Copy ง่ายๆ โดยการใช้เมาส์นะครับ จะสังเกตว่าปัจจุบันใช้งานง่ายนะครับ ก็ขอให้ผู้เรียนใช้ผสมผสานกัน ใช้ให้คล่องนะครับ ใช้ให้คล่องแล้วก็จะเกิดประโยชน์ในการจัดการเนื่องจากใน Linux ส่วนใหญ่แล้ว หรืออาจจะบอกได้ว่าทั้งหมดเป็นระบบไฟล์ เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถแก้ไขปรับแต่ง Copy ทุกอย่างนะครับ จะอยู่ที่ vi ทั้งหมดนะครับ